สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะทุกท่านจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีบาง ผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 3,400 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ 17 บาท 18 บาทนะคะ สำลีบางๆค่ะ
ค่ะ
ฝนตกปล่อยๆค่ะลูกค้าจ๋ามีใส่น้ำด้วย
มีค่ะ
น้ำใส่เจ้าอีหลีเดนี่
อ้าวไส้หน่วย
ใส่เจ้า มันยืดพร้อม ป้ายืดเยอะมากป้าใส่น้ำมีตบมือ
<laughs> พี่เอ๋วคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่า Amazing มากนะคะ
โอ้
Amazing เลย
ไม่ต้องบอกว่านี่โอ้ my god มีใส่น้ำด้วยน้ำเดี๋ยวพี่ตามไป
อ่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวตามไป อ่ะเอิร์ธค่ะลูกค้าจ๋าเอิร์ธค่ะไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่ว่าส่วนมากที่เราเจอก็ประมาณ M นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้น้ำเจอไปเป็นแบรนด์ Uniqlo เป็นแบรนด์โอนาวีนะคะลูกค้าจ๋าข้อดีของการที่มีทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกา ข้อดีอย่างแรกเลยไซส์ค่ะลูกค้าจ๋าข้อดีอย่างสองเลยเรื่องแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ใครที่ชอบทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งแบรนด์อเมริกาลูกค้าค่ะถ้าเป็นงานรวมนี้เขาจะมาทั้งสองทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะแต่ว่าหลากหลายนะชอบนะ
จริงค่ะ
แล้วเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าลดต้นทุนซักรีดโดยไม่ต้องซักค่ะไม่ต้องรีดสามารถขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวละ100เนาะเอาเร็วๆ
อ่ะได้
อ่ะ80ก็ได้
อ่ะได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าพัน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 หมุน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 ตรงแขนสามารถสะบัดสะบัดแล้วก็ขายได้เลยเหมือนกันนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก๊อตล้วนโอ้ก๊อตอาจจะมีเป็น
ไม่ล้วนไม่ล้วนค่ะ
ไม่อาจจะเป็นแบบว่ามีแบบนี้มาบ้าง
ใช่ค่ะ
เล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนมากก๊อตนะคะน้ำค่ะ
ค่ะส่วนมากจะเป็นก๊อซสำลีนะคะลูกค้าจะเป็นสำลีบางนะคะ
สำลีแบบบางขนาดไหนคะ
บางค่ะลูกค้าจะ
บางอีกสักรอบค่ะ
ไม่หนานะคะลูกค้าจะเป็นสำลีบางใส่เล่นใส่เที่ยวได้นะคะลูกค้าจะ
บางบางเลยก็ว่านะ
จ่ายค่ะใส่กันลมกันแดด
อันนี้ก็เป็น cotton
อ่ะ
บางบางแล้วก็แถมเป็นแบรนด์ด้วย Uniqlo จ้า
Uniqlo เหมือนกันค่ะ
อุ้ยแต่ว่าไซส์พี่เยอะมากค่ะน้ำค่ะ
ใช่ประมาณไซส์พี่แอล
ไซส์พี่เยอะนะไซส์ประมาณพี่ก็จะ XL แล้วนะ L แล้วนะจะไป XL แล้วนะเรื่องไซส์นะคะลูกค้าจ๋าอะพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้ต้องการสินค้าหมวดอะไรนะลูกค้าจ๋าแต่กระสอบนี้คุ้มมาก 3,400 บาทเท่านั้นค่ะ 3,400 บาทเท่านั้น 3,400 บาท 3,400 บาท 3,400 บาท
Uniqlo ค่ะ
3,400 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะต้นทุนสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าประมาณ 17-18 บาทเท่านั้นนะซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าค่ะซื้อเยอะลดเยอะซื้อครบ 20,000 มีส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ Uniqlo อีกแล้วค่ะป๊าด
ป๊า ด
แบรนด์
แบรนด์ได้เลย
ใช่ค่ะ
แบรนด์ได้แบรนด์ดีเลย
แบรนด์หลากหลายค่ะลูกค้าจากใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋ามีพร้อมจัดส่งนะคะสกอตตาเล็กตาใหญ่ค่ะสีเรียบนะคะมีคาขาปนมาในนี้นะคะกับราคา 3,400 บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะลูกค้าค่ะสำหรับใครที่อยู่หน้าไลฟ์ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะลูกค้าจ๋าข่าวแววมาอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าข่าวค่อนข้างกองนิดนึงเหมือนแฟนตัวยงเราจะกลับมานะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไปไหนไปไหนแล้วคะไปถึงไหนแล้วคะ
Uniqlo ค่ะ ไปถึงแฟนตัวยงแล้ว
เอาใหม่ได้ไหม
ไปถึงแฟนตัวยงแล้ว
เอาใหม่อีกสักรอบได้ไหม
ลูกค้าเบื่อแล้ว
<laughs> Uniqlo จ๋าน้ำใส่น้ำเยอะมาก
ไซนะมี
แต่ว่าเรื่องแบบว่าสำลีไม่ต้องซีเรียสนะลูกค้าจ๋าเป็นแขนยาวก็จริงนะคะน้ำค่ะพับแขน
ค่ะ forever ค่ะ ได้
พับแขนหมุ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 นเป็นแขนสั้นก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่เรื่องไซส์นี่ค่ะแน่นอนเพราะเป็นงานรวมนะลูกค้าจ๋ามีทั้งเล็กและใหญ่มีทั้งไซส์พอดีพองามก็ตาเล็กตาใหญ่สารพัดตาค่ะลูกค้าจ๋าถามหาตาตอนนี้เริ่มจะเวียนวินเวียนแล้วนะ
ค่ะ อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยวกับอะไรสก๊อตแล้ว
ตา แบบว่าเยอะมากลูกค้าจ๋าตาเล็กตาใหญ่สารพัดตามาเลยแต่ว่าส่วนมากจะเน้นเป็นก๊อตประมาณ 99.99% ลงมาเพื่อไม่กี่ตัวนะ
ใช่ค่ะ
ให้ 1-2 ตัวเท่านั้นนะลูกค้าจ๋า H&M คะ
ปาร์ตแบ่รนด์หนูชอบแบรนด์อ่ะหนูชอบแบรนด์มากเพราะว่าเขามีหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายมาเลยค่ะมาเลยในนี้นะคะลูกค้าจ๋า
โยค่ะ
แล้วเรื่องไซส์ก็ดีอย่างที่แจ้งถ้าเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริการวมกันเรื่องไซส์เขาก็จะหลากหลายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสุดคุ้มกันไปเลยนะคะ Uniqlo H&M
โอ้โห
แล้วก็ Onavi
Forever
นะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมากแต่ว่าเท่าที่เราเจอจะเยอะๆหน่อยก็จะเป็นของ Uniqlo
Uniqlo
นะคะป๊า
ปาด
ด
สวยตัวนี้สวยจัง
สะออนสะออนหลาย 3,400 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดนะ 3,400 บาทเท่านั้นสำหรับกระสอบนี้สำหรับราคานี้ เอากระสอบใหม่ก็ได้นะ
ได้
เอาไปรุ่นเองก็ได้
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าไปรุ่นไปเปิดเองก็ได้แต่ว่าเวลาพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เอาไปก็รบกวนให้สะบัดค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
สะบัดสะบัดให้เขาคลายตัวนะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนให้เร็วขึ้นนะคะอย่าเป็นก้อนเดี๋ยวลูกค้าจ๋าเวลาไปค่ะน้ำค่ะเวลาเอาไปจากบ้านเอาไปมัดหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ
เอาเวลาเอาไปจากมัดหนึ่งค่ะน้ำค่ะสะบัดแบบนี้
ใช่ค่ะ
ให้เขาแบบว่าคลายตัวเร็วๆนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นก้อนแบบนี้ก็เป็นก้อนแบบนี้เลยเด้
ใช่ค่ะ อ่ะจริง
ทั้งปีก็เป็นแบบทั้งปีนะ
เพราะเขาเป็นผ้าสำลีเนาะเป็นผ้าสำลีนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าเอาขึ้นมาแขวนขายได้เลยสำหรับใครที่แบบอยากขายเร็วขายไวลูกค้าจ๋า592ตัวร้อยก็ขายได้ตัวละ80ตัวละ100ค่ะลูกค้าจ๋าตัวละ120นะคะไปเร็วเลยนะคะลูกค้าจ๋าขายราคาประมาณนี้ได้เลยสำหรับสกอตนะคะ
ใช่ค่ะ อากาศแบบนี้นะถ้าไม่ขายฤดูนี้ไม่รู้จะขายฤดูไหนแล้วนะ
ไม่สวยอ่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวนะหญิงก็ใส่ได้แม้แต่เด็กวัยรุ่นค่ะแม้จะทำงานค่ะลูกค้าจะใส่ละเท่นะใส่กางเกงยีนนะ
ได้ ค่ะ อาเท ค่ะ
ใส่ยีนขาสั้นนะ
ได้
ใส่กางเกงสแลกนะ
ได้ค่ะ
โอ้ใส่กับกระโปรงนะ
ได้
โอ้ใส่ได้ทุกกลุ่มค่ะน้ำค่ะ
ได้หมดค่ะ
ทางที่ดีค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋า F ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ป้านหมักแห้งราคาเนี่ย
Uniqlo
3,400 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
3,400 บาทฟังไม่ผิดค่ะลูกค้าจ๋าราคา 3,400 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า 3,400 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 17-18 บาทต่อตัวนะคะ เรื่องสีลูกค้าจ๋าอย่าถามว่ามีสีอะไรบ้างค่ะสังเกตเลย
ปวดจะถาม
โปรดอย่าถามนะคะลูกค้าจ๋าคือสีเยอะมากมาแทบทุกสีค่ะลูกค้าจ๋าแต่ก็ยังเน้นเป็นสกอตนะคะ Uniqlo ค่ะป๊า
ที่เจอกระดุมมุกไปด้วย
ด โอ้โห
คือถ้าพูดถึงเรื่องสีนะต้องร้องเป็นเพลงโปรดอย่าถามว่าสี
อ่ะ <laughs> อันนี้เพลงอะไรคะ
อะไรบ้างโอ้ผิดคีย์ค่ะน้ำค่ะ
อันนี้เพลงอะไรคะ
โอ้ลูกค้าจ๋าเป็นก้อนล้วนลูกค้าจ๋าเป็นก้อนล้วนค่ะเป็นสก๊อตสำลีบางผู้หญิงบางตัวนี้บางบาง
บัง
บางแยกมาออกว่าโอ้ยเกือบจะเป็น cotton อยู่แล้ว
อ่ะ
ถ้าบางขนาดนี้ไปอยู่ในกลุ่ม cotton เถอะจ้า
อ่ะได้
แยกกลุ่มมาผิดหรือเปล่า
อ่ะ
สำลีค่ะน้ำค่ะบางตัวบางบางเนี่ยของน้ำอ่ะบางมากนะเนี่ยอันนั้นของน้ำบางนะแต่ของพี่ยังเป็นสำลีนะบางตัวคือเป็นแบบว่าบางๆนะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่ได้ทุกฤดูนะลูกค้าจ๋าอันนี้ก็ถือว่าอันนี้แบบนี้ก็ไม่ถือว่าหนานะคะน้ำค่ะเป็นแบบว่าสำลีบางๆพอดีเนาะใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็เหมาะกับฤดูบ้านเราด้วยนะคะ
forever ค่ะ ไม่หนาค่ะพอดีนะหนูว่า พอดีเลย ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้าจ๋าถ้าแบบว่าอากาศเย็นๆก็ใส่ได้นะคะกันแบบว่าน้ำคงน้ำค้างกันลมเย็นๆนะคะหรือว่าอากาศร้อนเราก็ใส่แบบว่าคุมแดดได้นะคะใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
กลางแจ้ง ใส่ทำไร่ทำสวนก็ได้หรือว่าจะเป็นวัยรุ่นเนาะ
ได้เหมือนกัน ใส่ได้ทั้งปีขายได้ทั้งปีค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะง่ายแล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่ด้วยแต่เรารู้อย่างเดียวค่ะ 3,400 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าป้า
โอ้คุ้มมาก
ดคุ้มโพด
ใช่ค่ะ
คุ้มเจ๊งคุ้มเกินคุ้มอีหลีค่ะลูกค้าจ๋าถ้าซื้อแบบว่าราคาเหมาค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
หรือเอาเป็น20,000ลด 1,000 ดีกว่า
อ่ะได้
เอา20,000ลด 1,000 ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นลูกค้าก็จะคุ้มลงไปอีก
คุ้มมาก
ซอฟลงไปอีกขายช่วงเย็นค่ะลูกค้าจะเอาไปขายตลาดแรงเย็นนี้แหละค่ะน้ำค่ะ
อ่ะได้
มารับได้เลยค่ะลูกค้าจะกระสอบนี้ก็ได้หรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะเพราะว่าบริษัทบัคของเราเปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะลูกค้าจะพักเที่ยง1ชั่วโมงนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าใครไม่สะดวกเข้ามานะคะลูกค้าจากใครไม่สะดวกเข้ามาสามารถโทรติดต่อเราได้หรือทักหาแอดมินได้นะคะลูกค้าจ๋าเรามีบริการจัดส่งกันทั่วประเทศเลยเหนือใต้ออกตกเราก็ส่งเราส่งยันต่างประเทศค่ะลูกค้าจ๋าเราส่งกันได้ทุกที่นะสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ น้ำสีนี่สวยมากอะ
สวย เขียว
เนาะทำไมสวยจังอะดูค่ะสวยสวยลูกค้าจ๋าสีเขียว
เขียว หนูแล้วชอบแดงแดงเลิศมาก
มันอยู่กับแดงเขียวก็กินแดงกว่านะ
อ่ะ
เอาจริงนะแต่ว่าทางที่ดีนะแล้วแต่คนชอบนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่คนชอบนะคะคุมยัวยัวลูกค้าจ๋าล่าสุดฝนตกไหมเอ่ย77
ป้าแดงสวย ค่ะ
จังหวัดลูกค้าจ๋าฝนตกไหมคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสมุทรสาครตกนะ
ตกนะ
เมื่อคืนนี้ตกค่ะลูกค้าจ๋าบรรยากาศเย็นดีมากต้องเอาหมวกนี้ไปเสริมและกันหนาวต้องเข้าแล้วค่ะกันหนาวทางบริษัทบ้างเรามีเซต10
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กระสอบลดทุกลูกด้วยนะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คโปรได้นะกับพนักงานขายโดยตรงก็ได้หรือว่าจะทักหาแอดมินก็ได้อากาศเย็น
H&M ค่ะ อ่ะ
ไม่ต้องไปรอน้ำท่วมแบบว่าหนาวๆอีลีคอยสั่งมาแมนเด้อลูกค้าจ๋าช่วงนี้ค่ะน้ำค่ะสั่งได้เลยเอาไปซักรีดค่ะ
อ่ะได้เลย ค่ะ
ซักรีดรอค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปตากแดดเอาไปอบรอนะคะ
อ่ะใช่ค่ะ อ่ะแต่ช่วงนี้คือขายได้แล้วนะอากาศเริ่มเย็นแล้ว
อยู่บ้านฝนตกไหม
ตกค่ะตกค่ะ
อยู่บ้านอะไรจ๊ะอยู่บ้านอะไร
เมื่อเช้านี้หมอกลงเลยนะ
อยู่
เมื่อเช้านี้หมอกลงแล้วนะคะ
แต่ว่าบ้านเจ้าเป็นหมองจริงนะ
จริง
แต่ว่ามีสัตว์ประหลาดมาด้วยไหมคะ
อากาศเย็นๆไม่ มีช้าง มีช้างป่า
มีช้างมีช้างป่าด้วย
มีช้างป่า บ้านหนูอยู่ติดตีนเขาจะมีช้างป่านิดนึงนะคะ
เด็กน้อยเปล่า
เด็กมาเด็กๆหลังเขา
เด็กหลังเขา ล่าสุดบ้านฝนตกไหม
เยี่ยนี่เขา ตกค่ะตกทุกวันตกทุกวันนะคะช่วงนี้
อ๋อตกทุกวันเลยนะคะบ้านอยู่ตรงไหน
หลังเขา เมื่อเช้าช้างป่าลงนะ
ขำๆค่ะลูกค้าจ๋าไม่เครียดไม่เครียดพบเจอเราตอนไหนลูกค้าอุ้ยรำคาญ มาก
สองคนนี้ใครจัดให้มาอะไรด้วยกันตลอดนะคะ
รำคาญลูกค้าบอกรำคาญสองคนนี้มากแต่รำคาญยังไงลูกค้าจ๋า F หมวดนี้ไปก่อน 3,400 บาทเท่านั้น
จะบอกลูกค้าแต่ละรำคาญยังไงลูกค้าจะพวกเราไม่หนี
ลูกค้าต้อง F หมวดนี้ไปก่อนเพราะว่ามันคุ้มคืนกำไรจริงๆค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
3,400 บาทคุ้มๆยั่วๆนะลูกค้าจะเอิร์ธป๊อดน้ำค่ะ
อะไรคะ
เอิร์ธตัวนี้คือแบบโอ้โห
โอ้โห ผู้พี่แอมมอชิโม
ป๊อดเอิร์ธ
สีชมพูผู้หญิงหวาน
ตากล้องซูมมาที่กระสอบผ้าให้นิดหนึ่งตอนนี้ค่ะลูกค้าจะป๊อดน้ำค่ะ
ๆค่ะ
เรายังลื้อไปไม่ถึงไหนมาไหนนะป๊อดเขียวชมพู
โอ้โห
อมแดงเขียวเขียวจะอมแดงไปทำไมน้ำค่ะก็จะตายใหญ่ไปเพื่ออะไร
ค่ะ
คือแบบว่าลูกค้าจ๋าดูความสวยดูความใหม่ราคาประหยัดมากนะ 3,400 บาทฟังไม่ผิดนะผู้ชายบางตัวใส่ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่
ได้ผู้ชายใส่ได้เยอะเลยค่ะพี่แอลค่ะ
ดูค่ะป๊อดมีทุกโทนสีค่ะลูกค้าจะเป็นก๊อตนะคะเน้นเป็นก๊อตสำลีบางผู้หญิงนะคะ ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีบางผู้หญิงนะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 3,400 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะลูกค้าจ๋า 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ17 บาท 18 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทางไลน์ Facebook นะเว็บไซต์ IG หรือเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ